สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรศาสตร์ ศรีวิชานะครับ รหัสนิสิตหกสามสามหกห้าหกหนึ่งแปดครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง do while loop นะครับ เป็น do while loop เป็นคำสั่ง วนรอบที่มีการตรวจสอบว่า จะกระทำซ้ำหรือไม่ภายหลัง จากการกระทำชุดคำสั่งที่กำหนดดังนั้น ชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่ๆนะครับ อย่างเช่น do while วงเล็บชุดคำสั่งแล้วก็ วงเล็บปีกาปิดแล้วก็ไว้นะครับ คือเงื่อนไข ชุดคำสั่งอาจจะเป็นคำสั่งเดียวหรือหลาย ๆคำสั่งอยู่ใน วงเล็บปีกานะครับ หรือคำสั่งวางนะครับ ไว้ก็คือ ถามก่อนทำนะครับ หรือเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบก่อนที่จะกระทำชุดคำสั่งนะครับ ชุดคำสั่งอาจจะไม่ถูก กระทำเลยก็ได้ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ do while ก็คือทำก่อนถามนะครับ เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบหลังจากการ กระทำชุดคำสั่งนะครับ ชุดคำสั่งจะถูก กระทำอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งครั้งเสมอนะครับ แล้วก็ ไว้นะครับ จะเป็น จะใส่ con น้อยกว่าสี่นะครับ แล้วก็ print f นะครับ แล้วก็ con บวกบวกนะครับ แล้วก็ do จะเป็น print f เลยนะครับ แล้วก็ con เครื่องหมายน้อยกว่าสี่แล้วก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ต่อมานะครับ for loop นะครับ for loop คือกำหนดค่าเริ่มต้นเงื่อนไขปรับปรุงค่าชุดคำสั่งนะครับ กำหนดค่าเริ่มต้นใช้สำหรับกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรควบคุมการวนรอบนะครับ เงื่อนไขใช้สำหรับทดสอบว่าการ จะต้องวนรอบ เพื่อทำชุดคำสั่งที่กำหนด ลูปหรือไม่นะครับ โดยจะมีการทดสอบก่อน การวนรอบเสมอ ดังนั้น for loop จึงมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับคำสั่ง while while นะครับ ปรับปรุงค่าใช้สำหรับค่า ของการแปรควบคุมเพื่อใช้สำหรับหยุดการวนรอบนะครับ โดยจะมีการปรับปรุงค่าเปลี่ยนแปลงควบคุมหลังจากการวนรอบแต่ละครั้งนะครับ while loop เปรียบเทียบกับ for loop นะครับ จะมี i เท่ากับ o อยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่า for loop จะเป็น for วงเล็บ i เท่ากับ o นะครับ กำหนดค่าเริ่มต้น ในที่นี้คือ i เท่ากับศูนย์นะครับ เงื่อนไขในที่นี้คือ i น้อยกว่า สิบ นะครับ ปรับปรุงค่าก็คือ ในที่นี้คือ i บวกบวกบวกนะครับ คำสั่งนี้มีการทำงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร i มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ แล้วก็ สอง ทดสอบว่า i น้อยกว่าเท่ากับ สิบ หรือไม่ ถ้าจริง ให้ทำชุดคำสั่งใน loop ซึ่งก็คือ printf นะครับ แล้วก็ปรับปรุงค่า ตัวแปรควบคุม i โดยเพิ่มค่า หนึ่ง หนึ่ง หน่วย คือคำสั่งคำสั่ง i บวกบวกนะครับ กลับไปที่ขั้นตอนที่ สอง นะครับ เพื่อทดสอบค่า i นะครับ ในที่สุดค่าค่าเงื่อนไข i น้อยกว่า สิบ ก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ การวนรอบก็จะยุตินะครับ ตัวอย่างนะครับ for num เท่า num เท่ากับ หนึ่ง num น้อยกว่าเท่ากับ สาม num บวกบวกนะครับ แล้วก็ print f นะครับ แล้วก็รันเป็น output ออกมานะครับ ตัวอย่างที่ สอง นะครับ int num นะครับ แล้วก็ for num เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็น้อยกว่า สาม แล้วก็บวกบวกบวกนะครับ แล้วก็ print f ออกมา ต่อมาเลยนะครับ เราจะมาพูดพูดในคำสั่ง ตัวที่ num ตัวที่สามนะครับ จะเป็น int num แล้วก็ for แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ num เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ print f ออกมา output หนึ่ง photo หนึ่ง potato นะครับ สอง potato สาม potato นะครับ แล้วก็จะเป็น หนึ่งบวกสองบวกสามบวกนะครับ แล้วก็บวกบวกบวก n เรื่อยๆนะครับ ก็จะมี สอง ตัวนะครับ for กับ do นะครับ i เท่ากับ หนึ่ง i น้อยกว่าเท่ากับ n i บวกบวกบวกนะครับ sum บวกเท่ากับ n นะครับ do ก็จะเป็น sum บวกเท่ากับ i i บวกบวก while i น้อยกว่าเท่ากับ n นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ nested nested for นะครับ โปรแกรมเขียนโปรแกรม C โปรแกรมแล้วเพื่อวาดรูปกล่องทึบขนาดกว้างและยาวที่กำหนดนะครับ nested for สอง นะครับ จะเป็นเขียนโปรแกรม C โปรแกรมนะครับ พิมพ์เพื่อพิมพ์ค่าของผลคูณของของหมายเลขแถวและหลักเมื่อกำหนดค่า n ดังตัวอย่างเมื่อ n เท่ากับ สี่ นะครับ แล้วก็ multiple control variable นะครับ เราสามารถกำหนดค่าตัวแปรครอบคลุมมากกว่า หนึ่ง ตัวได้ครับ ใช้กับคอมมาคั่นคำสั่งในแต่ละส่วนดังตัวอย่างเลยครับ คำสั่ง back และคำสั่ง continue นะครับ คำสั่ง back ใช้ในใช้ได้ในคำสั่ง switch หรือคำสั่งวนรอบใด ๆ นะครับ while do while for เพื่อสั่งให้หยุดการทำงานทันทีทันใดนะครับ แล้วให้ไปทำคำสั่งต่อไป ไปหลังนะครับ loop ถ้าคำสั่ง back อยู่ในโครงสร้างที่ซ้อนที่ซ้อนอยู่ภายใน nested structure นะครับ ก็จะมีผลให้หยุดการทำงานภายในโครงสร้างภายในเท่านั้นนะครับ ต่อมาคำสั่ง continue ใช้ได้เฉพาะกับคำสั่งบนรอบ loop เท่านั้นนะครับคำสั่ง continue มีผลกระทำมีผลทำให้หยุดการทำงานเฉพาะในรอบปัจจุบันเท่านั้น โดยข้ามในส่วนของคำสั่งที่เหลือ แล้วกลับไปยังต้น loop เพื่อทำงานในรอบต่อไปนะครับ ตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยนะครับ แล้วก็คำสั่ง for นะครับ เหมือนกับเกมทายใจเลยนะครับ ก็จะมีคำสั่ง ก็จะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ